สวัสดีค่ะ ดิฉัน MC Fern นะคะ นางสาวกมลพัฒน์มณีเลิศค่ะ ตอนนี้นะคะอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะกำลังศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามีความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษค่ะ สามารถฟังเข้าใจและพูดได้นะคะ ค่ะดิฉันค่ะเป็นคนภูมิลำเนาจังหวัดเชียงใหม่นะคะ สามารถพูดคำเมืองได้ด้วยค่ะ งั้นขอแนะนำตัวเป็นคำเมืองนะคะ สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าชื่อน้องเฟิร์นนะเจ้าบัดเดี๋ยวนี้กำลังศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษนะเจ้า ตอนนี้อายุยี่สิบสาม ปีแล้วเจ้า ข้าเจ้านะเจ้าเป็นคนสนุกสนานนะเจ้า ลุยลุยๆ สามารถออกงานได้ทั้ง indoor และ outdoor นะเจ้า ค่ะ และดิฉันนะคะเคยร่วมงานกับบริษัทยักษ์ใหญ่มามากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในฐานะของพริตตี้และ MC นะคะ กับบริษัท Air Asia นะคะ บริษัท iMobile ค่ะ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะกับ MC Fern ด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ